น่าจะยาวนานเหลือ เกิน จึงลืมถามถึง เราที่ผ่านมา หน้าจึงท้องร้องขอทาน เริ่มจะสุดทางหมดแรงแข่งจ้องดอกไม้ไว้ไปตามลม โอ้ ริมคลองนะแสนแสบ หน้าท้องลองหน้าราม จนนี้เหรียญหนึ่งบาท บรรจุลงตรงทองถาดเริ่มจากแสงอ่อนจนแสบตา หายหน้า ยาวนาน ไม่พบไม่เจอ หน้าทอง ลองหน้าราม